วันนี้ผมจะพามาเลือกมะขาม ฝักดาบเนาะเอาไปทำเป็นมะขามเปียกเนาะ ผมจะเลือกด้วยตัวเอง แล้วก็จะพามาชมเนาะว่าผมเลือกแบบไหนนะครับนะ อันนี้มะขามมา ประมาณสักหกร้อยโลนะนี่หกร้อยโลนะครับนะวันนี้เนาะเพิ่งเข้าเพิ่งเข้ามาเลยเนาะ ผมจะมาเลือกด้วยตัวเองนะครับผมจะมาบอกว่าผมเลือกแบบไหนนะครับ เห็นไหมมะขามนี่คือล็อตมาวันนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนาะผมก็จะเลือกเป็นมะขาม เปียกนะครับไซส์ประมาณนี้เนาะที่ผมจะเลือกเองเนาะ ไซส์ใหญ่ๆเนาะถ้าฝักในอ้วนๆนะผมจะเลือกเป็นมะขามเปียกหมดเนาะแบบแบบอย่างเงี้ยฝักมันจะ เต็มนะครับเนี่ยเนี่ยที่ผมแก้ไว้เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ฝักอย่างนี้เลยนะครับนะเนื้อมันจะประมาณเนี้ยเนาะ เห็นไหม เนื้อสวยมากเลยเนาะเนื้อเยอะเลยครับเนี่ยอันนี้คือที่ผมจะทำเนาะให้ดูไซส์นะครับเนี่ยไซส์มะขามนะครับ ที่ผมเลือกไว้เลยนะครับเนี่ยเออถือว่าเยอะนะครับเนี่ย อันนี้ผมจะเป็นทำมะขามเปียกเนี่ย เปียกฝักใหญ่ๆเกรดเบ้อเร่อเลยนะครับเบิ้งนะครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยผมจะเลือกเองนะครับเนี่ย มันจะรวมๆกันมาเนาะผมก็จะเลือกนะเห็นไหม ฝักไซส์ประมาณนี้เนาะผมจะเลือกทำเป็นมะขามเปียกทั้งหมดเนาะ เออถ้ามะขามเล็กๆเนี่ยเราก็จะ ทำเป็นอย่างอื่นนะครับแต่ถ้าเป็นของผมนะที่ผมเลือกไว้อะจะเป็นไซส์นี้ทั้งหมดเนาะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะครับล็อตเนี้ยล็อตนี้ผมบอกเลยคุณภาพมากๆเลยเนาะเนื้อมะขามเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ดูฝักเลยครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูตรงว่า เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยเนาะครับเนี่ยเข้ามาประมาณ หกร้อยโลนะครับเนี่ยเพราะผมเพิ่งออกไปประมาณ ล็อตแรกตันสามล็อตที่สองสามตันสี่เนาะ แล้วก็ล็อตนู้นล็อตที่ผ่านมาล็อตที่สาม หนึ่งตันนะครับอันนี้มาประมาณ หกร้อยแล้วนะครับเนี่ย ผมจะนั่งแยกอย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะครับเนี่ย เลือดอยู่กองนะครับยังไม่ได้คัดแยกเนาะ เป็นเป็นมะขามเปียกเลยนะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเนี่ยว่ามันไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนื้อมันจะเยอะหรือเปล่าเนาะ เป็นมะขามล็อตใหม่นะครับโอ้โหผมบอกเลยเนื้อมันเด้อครับเนี่ย เพราะว่าผมจะเลือก เองทั้งหมดเนาะ แต่ก็ใช้เวลาอยู่เนาะผมจะเลือกแล้วก็เอาไปให้แม่แกะนะครับนะใช้แรงงานแม่นะ <laughs> ใช้แรงงานแม่นะครับนะเออ เห็นบ่อู้ฝักมันนะโอ้เป็นตาอ่อนซอนเนาะ ล็อตนี้เนาะผมเพิ่งได้เจอมะขามแบบฝักใหญ่ๆแน่นๆเนื้อเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย แกะกันให้ดูแบบนี้เลยนะครับปกติผมก็ไม่เคยชั่งดูเนาะว่า มันจะหนักประมาณเท่าไหร่เนาะหนักกี่ขีดกี่กรัมเนาะ แต่เนื้อเยอะจริงๆเนาะผมรับประกันได้เลยเนาะล็อตเนี้ยล็อตดีมากเลยเนาะมะขามอ่ะแล้วแห้งเลยเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้คือแกะใหม่ๆสดๆแล้วมะขามมันเป็นมะขามสดเลยเนาะ มะขามของผมทำมะขามเปียกนี่ก็คือเป็นมะขามปีนี้ทั้งนั้นเนาะจะไม่มีค้างปีแน่นอนเนื้อฉ่ำๆใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้ยไปพาหลานไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกทั้งหมดนี้ก่อนนะครับนะ วันนี้เลือกมาได้ประมาณห้า ตะกร้าเนาะยังเลือกไม่หมดเลยเนาะ
หมอเขาน่าไปเจาะเลือดเขาว่าไอ้เลือดมันจาง
แต่ผมชอบเนาะฝักใหญ่จริงๆเลยเนาะ ฝักใหญ่เน้นๆเลยนะ อย่างนี้ฮะอย่างเงี้ยเวลาผมจะทำอ่ะเวลาแกะเสร็จแล้วเนาะผมก็จะเอาไปตากแดดให้มันสักนิดนึงแล้วก็เอามาแทงเม็ดออกแทงเม็ดเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปผึ่งแดดให้แห้งแล้วก็แพ็คส่งลูกค้าเลยนะครับนะอ่า ผู้ใดสนใจมะขามเปียกก็ติดต่อผมมาได้เนาะรับรองเนาะ ได้ฝักใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนะอ่าถ้าบ่ได้ฝักใหญ่ก็ส่งคืนมาครับ การันตีจากผมแน่นอนเนาะเพราะผมเลือกเองเนาะอ่า อันที่ทำงานนี่คืออะไรนะ ผู้จัดการสายงานนะครับ <laughs> ผู้จัดการสายงานอีกทีนึงครับนะเดี๋ยวขอตัวเลือกมะขามก่อนครับนะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย